สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หัวข้อคลิปของเราก็คือ คนที่นิ่งเงียบไปเขาจะติดต่อมาไหมภายใน3 เดือนนี้มี2กองให้เลือกนะคะเป็นกระต่ายน้อย กองที่1ก็คือถือป้ายกองที่2ก็คือถือถุงเงินถุงทอง ถ้าเลือกได้แล้วก็มาฟังคำทำนายกันเลยค่ะถ้าใครยัง เลือกไม่ทันก็ให้หยุดไว้ก่อนนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วก็มาฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1คนที่นิ่งเงียบหายไปเขาจะติดต่อมาไหม เขาจะติดต่อมาเนี่ยอย่างแน่นอน เขากำลังคิดกำลังวางแผนหาวิธี ที่จะ พูดคุยกับคุณจะสื่อสารกับคุณ แล้วเขาจะบอกความรู้สึกกับคุณ แล้วเขาจะพร้อมปรากฏทั้งกายใจให้กับคุณได้รับรู้ได้เห็นเป็นตัวเป็นๆชัดๆที่เขาจะเดินทางมาหา มาพร้อมกับ เดินทางพาคุณไปท่องเที่ยวเพื่อไปกระชับความสัมพันธ์เขาจะขอคุณเริ่มต้นกันใหม่ คือเขากำลัง ได้คิดได้ตัดสินใจหรือเขาไปคิดไปทบทวนไตร่ตรองจนถี่ถ้วนแล้ว ว่ามันจะเป็น ความรัก ที่จะเป็นความ จริงได้ไหม ที่มันอาจเกิดจาก จิตใจของคุณ ที่คุณ มีจิตใจ ที่เชื่อมถึงกัน ที่ก่อนหน้านั้นที่เขานิ่งเงียบหายไป เพราะเขา อาจจะโลเลสงสัยในความเป็นคุณด้วยก็ได้เพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่แบบ ดูปิดกั้นในหัวใจ เขาก็ไม่แน่ใจในความเป็นคุณ ว่าคุณนั้น จะยอมเปิดใจให้โอกาสเขาได้กลับมาเริ่มต้น ใหม่ไปกับเขาไหม คือเขาจะต้องวางแผนคิด ให้ดีให้รอบคอบก่อน ไม่งั้นเขาก็กลัวว่าคำตอบจะไม่ตรงกับหัวใจของเขาที่เขา จะกล้าทำตามหัวใจของตัวเองแล้ว เขากำลังคิดกำลังวางแผนอยู่ ว่าจะพูดอย่างไรที่จะ โน้มน้าวให้คุณ ใจอ่อนไปกับเขา จากชีวิตที่คุณอาจจะ หยุดพักกันไปสักพักหนึ่งแล้วเพราะว่า เขานั้นยังไม่ได้ตื่นรู้หัวใจของตัวเองคือเขาไปทรมาน ร่างกายและจิตใจจิตวิญญาณของตัวเองอยู่ตอนนี้เขาได้ตื่นรู้แล้วว่าใครนั้น เป็นคู่ใจของเขาแล้วคุณนั้นเป็นคนที่รู้ใจรู้ลึกรู้จริง รู้ในทุกสิ่งที่เป็นคนรักแล้วก็เป็นคนที่ให้อิสระ ในความรักครั้งนี้แล้วก็เป็นคนที่ชอบความท้าทายในความรักอยู่บ้าง ก็คือชอบท้าทายลองใจในคนรักว่าคนรักยัง มั่นคงจริงใจต่อเขาอยู่ไหมยัง หรือว่าจะหวั่นไหว ไปมีคนอื่น ก็คือ เขาก็ แอบมองคุณ อยู่ไกลๆ เพราะว่าอาจจะด้วยคุณเป็นคนที่แบบ น่าค้นหา ดูเป็นคนที่แบบลึกลับน่าค้นหา ดูเป็นคนที่เย้ายวน สายตาทำให้เขารู้สึก หลงรักในความเป็นคุณ เพราะว่าคุณนั้นเป็นคนที่แบบ สวยงามทั้งภายนอกและภายในใจ เป็นคนที่จิตใจดี มีเมตตา และจะเป็นคนที่แบบ น่าเกรงขาม ดูเป็นคนที่วางตัวได้ดี แล้วก็เป็นคนที่ เหมือนมีพลังอำนาจบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึก ต้องยอมสยบในความเป็นคุณ สวยเก่งฉลาดมาดมั่นในตัวเอง ทั้งเป็นคนที่แบบอ่อนหวานอ่อนโยน แต่บางครั้งก็เป็นคนที่แบบ เอาจริงเอาจัง บางครั้งก็รู้สึกแบบ ทำให้เขารู้สึกอ่อนไหวไปกับคุณ ว่าคุณนั้นรู้สึกอย่างไรกับเขา แล้วเขาก็ยังเป็นคนที่แบบกล้าๆกลัวๆในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะเขากลัวว่าไม่ใช่เป็น ที่หนึ่งในใจของคุณก็ได้ เขาอาจจะคิดว่า คุณนั้นแบบมีตัวเลือกก็ได้ เขาก็เลย ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยความรู้สึกออกมา เพราะว่า เขากลัวการยึดติดผูกมัด เพราะความที่เขาอาจจะเป็นคนที่แบบ อยู่ต่างถิ่นต่างที่แดนไกล เขา ชอบในการที่จะแบบค่อยๆเป็นค่อยไปในความสัมพันธ์ เพราะว่าเขารักอิสระ แล้วเขาก็เป็นคนที่แบบดู friendly ดู เป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยแบบ เข้าใจในความรักสักเท่าไหร่ แล้วเขาก็ไม่ค่อยมั่นใจว่า คุณนั้นเป็นคู่ของเขาจริงหรือเปล่า เหมือนเขาอาจจะมามาหายหายเข้าเข้าออกชีวิตของคุณหลายรอบแล้วจนเขาหาคำตอบได้ แล้วว่า ใครเป็นคนที่ รู้ใจเข้าใจเขามากที่สุด แล้วเขาก็ จะยอมกล้าลองกล้าเสี่ยงกล้าตัดสินใจที่จะทำตามหัวใจของตัวเองแล้วจากที่ ไปแขวนตัวเองมานาน เขาได้รู้ซึ้งถึงความรักแท้แล้วว่ามีอยู่จริง ที่รักนี้อาจจะเกิดจาก ปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์หรือมีใครคนหนึ่งอาจจะไปขอพรมา ว่าขอให้คุณนั้นแบบเปิดใจให้เขา ได้กลับมาพูดคุยสื่อสารขอคุณเริ่มต้นใหม่ มันก็อยู่ที่ คุณนั้นจะตัดสินใจ เพราะว่าคุณนั้นฝ่ายหญิงนั้นมีอำนาจในจิตใจฝ่ายชาย ที่เขาจะยอมสยบ ลด อัตราอีโก้ของตัวเองลง เพราะว่าเขารู้แล้วว่าคุณนั้นคือเนื้อคู่ของเขา คุณเป็นคู่รัก สายจิตวิญญาณ มันจะต้องมีการพัฒนาด้านจิตใจจิตวิญญาณจนได้ตื่นรู้ก่อน ไม่งั้นเขาก็จะไม่สามารถที่จะรู้หัวใจของตัวเองได้ ว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณ ตอนนี้เขาเริ่มแบบ สับสนวุ่นวายใจในตอนนี้เขากำลังคิดกำลังวางแผนหาวิธี ว่าจะทำอย่างไรถึงจะเอาชนะใจคุณได้ เพราะคุณนั้นก็เป็นคนที่แบบเข้าถึงยาก เพราะความเป็นคนที่แบบชอบความท้าทายในคนรัก มันก็เลยอาจจะใช้เวลานานที่มันยืดเยื้ออยู่นานพอสมควรแล้ว ที่เขานั้น จะต้องเปิดเผยความรู้สึก เปิดเผยความจริงออกมาให้คุณได้รับรู้ได้รับเห็นอย่างแน่นอน ที่เขาจะมาแบบตัวเป็นๆเห็นกันชัดๆ เขาจะพร้อมเดินทางมาหา พาคุณไปท่องเที่ยวกระชับความสัมพันธ์ คุณจะได้เปิดใจพูดคุยกัน เหมือน คุณนั้นคือเป้าหมายสุดท้ายในชีวิตของเขาที่เขาก็อาจจะรอคอยอยู่ เพราะว่าอาจจะได้คุณที่อาจจะส่ง พลังงานบางอย่างไปให้กับเขารู้ว่าคุณนั้นยังมีใจ รอเขาอยู่ แม้คุณอาจจะรู้สึกว่า น้อยเนื้อต่ำใจหรือขี้งอนเขาไป แต่เขาก็รู้ว่าคุณก็ยัง มีใจให้กับเขาเช่นกัน ต่างคนก็ต่างรู้อยู่ในจิตใจลึกๆอยู่แล้วว่าเป็นใครคนนั้น ที่เขานั้น จะสื่อสารกลับมาอย่างแน่นอนเขาจะบอกคุณ ถ้าคุณนั้นเปิดใจเขาก็พร้อมที่จะเดินทางมาหา คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ เพราะว่าตอนนี้เหมือนอำนาจวาสนาของคุณได้ถูกเปิดออกแล้ว มันอยู่ที่เซนส์สัญชาตญาณที่คุณดึงดูดเข้ามาแล้วคุณจะต้อง เมตตาในความรักครั้งนี้ คุณจะต้องรู้ว่าความรักของคุณมันเป็นรักที่แบบไม่มีเงื่อนไข คือรักโดยที่ไม่รู้ตัว โดยที่ไม่รู้ว่า ไม่สามารถที่จะตัดใจออกจากกันได้ ยังไงเขาก็จะกลับมาขอคุณเริ่มต้นใหม่อย่างแน่นอน แต่คุณก็ต้องเปิดใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถ้า เขาอาจจะคิดว่าคุณอาจจะเริ่มรู้สึกสบายใจแล้ว ก็ได้ เขาถึงจะเข้ามาในช่วงนั้น แต่คุณจะต้องเชื่อในปาฏิหาริย์ ที่คุณอาจจะไปขอพรมาหรือเขาไปขอพรมาก็ได้ว่าให้คุณนั้นเปิดใจ รับรักเขาอีกครั้ง เขาอยากจะขอคุณเริ่มต้นใหม่เพราะเขา ได้ตื่นรู้หัวใจของตัวเองแล้ว เขาเข้าใจในชีวิตรักแท้แล้วว่ามีอยู่จริง นั่นก็คือคุณผู้ที่ ไม่เคยเรียกร้องสิ่งใดจากความรัก แต่คุณจะได้กลับมาในทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ เซนส์สัญชาตญาณของคุณ อาจจะบอกทางให้กับเขา เปิดทางให้กับเขาแล้ว เขาอาจจะรู้ หนทางแล้ว ที่ใครคนนั้นอาจจะเป็นคนที่แบบ ดูหลั่นล้าเฮฮาปาร์ตี้ ดูเป็นคนที่แบบ มีความฉลาดรอบรู้ เป็นคนที่ฉลาดแกมโกง แต่เป็นคนที่แบบ ก็รักใครก็จะรักแบบจริงจังฝังหุ่นรักจนแบบ คือ ถ้ารักก็คือยอมเจ็บได้เพื่อคนรัก ถ้าได้รักไปแล้ว แต่ เพราะเขา อาจจะยังไม่พร้อม ก็เลยทำให้คุณกับเขา ยังไม่สามารถที่จะเริ่มต้นกันใหม่ได้ แต่ทุกอย่างมันจะเป็นอะไรค่อยๆเป็นค่อยๆไป คุณจะต้องเปิดใจให้กว้างๆในความรักครั้งนี้ อาจจะต้องใช้เวลานานในการเรียนรู้พัฒนากันไปอย่างช้าๆ กว่ามันจะเติบโต เต็มที่คุณจะต้อง ปลดปล่อยพลังงานที่ไม่ดีออกไปด้วย เพื่อจะไม่ให้มีประเด็นในอดีตความหลัง อยู่ที่คุณนั้นจะกล้าเปิดใจให้เขาได้เข้ามาพูดคุยสื่อสารอีกครั้งไหม ถ้า คุณอาจจะ บล็อกกันไปหรือแค่ความน้อยใจในบางอย่างที่คุณกับเขาอาจจะ สื่อสารไม่ตรงประเด็นก็เลยทำให้คุณกับเขามีปัญหากันก็ได้ แต่ทุกอย่าง มันสามารถที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ เริ่มนับหนึ่งใหม่ได้ อาจจะต้องใช้เวลานาน กว่าทุกอย่าง แล้วคุณจะเป็นคู่ที่แบบทรงพลังอำนาจ จะเป็นคู่ที่ รู้ถึงจิตใจจิตวิญญาณของกันและกัน ก็คือเป็นคนที่แบบรู้ระดับลึก เพราะว่าคุณเป็นคู่รักสายจิตวิญญาณ คุณต้องมีการพัฒนาด้านจิตวิญญาณของคุณ กว่าจะเติบโต ตื่นรู้เป็นผู้ใหญ่ต้องใช้เวลานานแค่ไหน จากนับจาก0มาเป็น1 2กว่าจะ เติบโตไปเป็น100คุณจะต้องเข้าใจในความรักนะคะ เพราะเขาเป็นคนที่ชอบความท้าทายใน ความรัก คุณก็เป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยเปิดใจในความรักสักเท่าไหร่ ก็เลยทำให้ เหมือนเป็นอะไรที่แบบ ยัง กีดกั้นขวางหรือว่า คุณอาจจะบล็อกหัวใจของตัวเองด้วยก็ได้ ก็เลยทำให้เขาไม่กล้าที่จะเข้ามา แต่เขาน่าจะติดต่อสื่อสารมาก่อน คิดว่าอีกไม่นานเขาจะปรากฏ ตัวออกมาให้คุณได้รับรู้ได้รับเห็นว่าเขามีตัวตนอยู่จริง เขาจะกล้าลองกล้าเสี่ยงก็ตัดสินใจที่จะทำตามหัวใจของตัวเองแล้ว จากที่ ตื่นรู้แล้วนั่นเอง ทุกอย่างมันอยู่ที่อำนาจของคุณที่คุณจะตัดสินใจ ที่จะเปิดใจหรือเปล่า นี่ก็อาจจะเป็นแค่แนวทางนะคะ ไม่สามารถเอาไปตัดสินชีวิตของใครได้ และฟังอย่างมีสติแล้วก็คิดดีคิดบวกเข้าไว้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2คนที่นิ่งเงียบหายไปเขาติดต่อมาหาคุณไหม เขาจะติดต่อมาหาคุณแน่นอน เพราะว่าคุณนั้น เป็นเจ้าของดวงใจของเขา คุณอาจจะไปครอบครองหัวใจของเขาเอาไว้แล้วตอนนี้ ก็คือคุณไปชนะมาในหัวใจของเขาแล้ว แล้วคุณนั้นอาจจะได้ขอคืนดี หรือ บุญบารมีที่คุณได้เคยทำร่วมกัน ที่คุณนั้นอาจจะไปเคยขอพรมา คุณจะได้สำเร็จสมหวัง ดังใจหมาย คุณจะได้ ขอแต่งงานได้ ทำตามประเพณี คุณจะได้เป็นพ่อของลูกแม่ของลูกแล้ว ที่ จะประกาศให้ทุกคนได้รับรู้ ครอบครัวได้รับรู้ พร้อมขอคุณแต่งงาน คุณจะมีการ อาจจะย้ายถิ่นฐานไปอยู่ด้วยกันเลยก็ได้นะคะ เขาน่าจะเป็นคนชาวต่าง ที่ต่างชาติต่างศาสนากับคุณก็ได้ ก็คือคุณนั้นอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเขา เพราะเขาอาจจะไปทำความฝันของตัวเองให้สำเร็จแล้ว จนเขา พร้อมแล้ว แล้วคุณก็เตรียมตัวเตรียมใจ ให้พร้อมก็คือทำตัวเองให้สวยๆ นิ่งๆเข้าไว้ เดี๋ยวเขาก็นิ่งอีกไม่นาน ยังไงเขาจะติดต่อสื่อสารกลับมา เพราะว่านะคุณนั้น อาจจะไปเอาชนะมาในหัวใจของเขาแล้ว เขาอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ติดค้างคาในใจของเขามานาน อาจจะด้วยอดีตที่เขา ต้องการความก้าวหน้า ต้องการพัฒนาตัวเอง ต้องการ เติบโตเป็นผู้ใหญ่มีความพร้อมมากกว่านี้ แล้วคุณนั้นจะเป็นคู่แท้ คู่ที่แบบคู่สร้างคู่สม คู่แบบ ที่ โชคชะตา กำหนดมาให้เป็นคู่รักกัน คู่ที่คุณนั้นจะได้สำเร็จสมหวัง จะเป็นความรักที่สงบร่มเย็นในหัวใจแล้วต่อไป มันจะเป็นอะไรที่ดีงาม คุณจะได้สมหวังได้แต่งงานครองคู่ ได้เป็นพ่อของลูกแม่ของลูก หรือคุณอาจจะมี ลูกด้วยกัน ก็คือความฝันของคุณมันกำลังจะสำเร็จเป็นจริงแล้วนะคะ ที่ปลายทางข้างหน้า ก็คือ โชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเข้าข้างคุณแล้ว คุณจะได้ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นโลกทั้งใบให้กันและกันแล้ว เหมือนขาดใครคนใดคนหนึ่งไปไม่ได้ จะต้อง มีคุณอยู่เคียงข้าง ที่คุณนั้นจะต้องเตรียมตัวเองให้พร้อม ยังไงเขาก็จะติดต่อสื่อสารกลับมา แต่เขาจะต้องมาทำความฝันของตัวเองให้สำเร็จก่อน ก็คงอีกไม่นาน น่าจะเป็น ช่วงปีใหม่ก็ได้นะคะ แม่หมอคิดว่าน่าจะเป็นช่วงประมาณปีใหม่ หรืออาจจะเป็น เดือน10เดือนหน้าก็ได้ เพราะว่ามันถึงเวลาแล้วที่โชคตา จะหมุนให้เขากลับมาได้พบไปเจอกันกับคุณได้ครองคู่กันกับคุณ เพราะคุณนั้น เป็นคนรักเป็นคู่รักของเขา ที่ความรักของคุณคุณจะต้องอย่าคิดว่ามันเป็น ความรักที่ต้องเอาชนะกันนะคะ คุณจะต้อง รักใคร่ปรองดองกันเอาไว้ แล้วมันจะเป็นอะไรที่กลมเกลียวแล้วก็เหนียวแน่นเป็นความรักที่ สมบูรณ์แบบที่สุดที่คุณ ต้องการปรารถนาที่คุณคาดหวังเอาไว้ ไม่ว่าจะสิ่งใดคุณก็จะได้มาในทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น สิ่งของบ้านช่องเรือนชานที่ดินเขาจะยกให้กับคุณ แบบหมดใจ แล้วก็จะเป็นรักที่ถูกต้องแล้วก็ถูกทำนองคองธรรม แล้วเขาจะทำตามประเพณีที่คุณต้องการปรารถนา ขอให้คุณนั้นเปิดใจ แล้วคุณจะต้องทำตัว เองให้พร้อม ทำจิตใจให้ดี แล้วก็ จงเมตตาแก่กันและกัน ความรักของคุณมันกำลัง เริ่มก่อตัวขึ้น เป็นความรักที่สมบูรณ์แบบที่สุด ที่จะไม่มีใคร มาหยุดชีวิตรักของคุณได้อีกแล้ว เพราะคุณนั้น คือความสำเร็จ ที่เขาคาดหวังเอาไว้ว่าเขาจะต้องได้ครองคู่อยู่กับคุณ ตลอดไป เพราะโลกนี้สร้างคุณกับเขาให้มาคู่กัน ไม่มีวันที่เขา จะถูกพัดพรากจากคุณไปได้อีก หรือถ้าคุณได้พบได้เจอกันแล้ว เขาอาจจะให้คุณนั้นย้ายไปอยู่ ด้วยกัน ที่ต่างถิ่นต่างที่แดนไกลด้วยกันก็ได้นะคะ นี่ก็อาจจะเป็นแค่แนวทาง แล้วก็ไม่สามารถเอาไปตัดสินชีวิตของใครได้ และฟังอย่างมีสติแล้วก็คิดดีคิดบวกเข้าไว้ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ